ตัดผมทรงนักเรียน ไถปัตเตอเลี่ยน ครั้งแรกไถด้านหลังกกหู ด้านขวานะครับไถถึงเกณฑ์ส่วนโค้งศีรษะนะครับ มันจะเป็นลักษณะขาวๆนะครับ แล้วปัตเตอร์เลียนที่สองเราก็ไถอีกครึ่งหนึ่ง ไถให้เตียนเลยนะครับไปถึงเกณฑ์เลย ส่วนโค้งศีรษะ ไถมาทางด้านท้ายทอยนะครับ ไถไปเรื่อยๆนะครับ ไถให้เนียนให้ขาวสามารถไถซ้ำได้นะครับไถซ้ำได้ อันไหนที่มันยังไม่เนียนนะครับมันยังเป็นเงาดำๆแล้วก็ไถซ้ำนะครับ ไถจนว่าให้ขาวนะครับให้ขาว ไถรอบศีรษะเลยนะครับ ไถจนถึงเกณฑ์นะครับจะได้ประหยัดเวลา อันนี้ก็คือไถขาวนะครับ ไถขาวรอบศีรษะ ต่อไปเป็นการสร้างเกณฑ์นะครับบนศีรษะนะครับ แล้วก็เอาส่วนที่นูนที่สุดของศีรษะเป็นเกณฑ์นะครับไถ ย้อนหวีมาหาตัวเรานะครับ เมื่อเราได้เกณฑ์แล้วเราก็ตัดรอบศีรษะเลย นะครับ การตัดผมด้านหน้านะครับ การตัดผมด้านหน้า ยก นะครับ ยกหวีขึ้นให้ขนานกับพื้นแล้วก็ให้เท่ากับส่วนกลางศีรษะนะครับ นะครับ อันไหนที่ไม่เสมอกันเราก็สามารถเล็มได้นะครับ ต่อไปเป็นการเก็บขอบทรงนักเรียนนะครับ เมื่อเราได้สร้างแบบแล้ว นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเก็บขอบให้นวลนะครับ ให้นวล ให้ขอบเสมอนะครับ ด้านข้างเราจะเอาลูกแก้วเป็นเกณฑ์นะครับ แล้วก็เก็บนวลนะครับ เชื่อมต่อกับ ด้านบนนะครับ เก็บขอบไปเรื่อยๆนะครับ จนรอบศีรษะ นะครับ ด้านซ้าย ครับทรงนักเรียนก็ประมาณนี้นะครับไถให้เนียนนะครับ ไถให้เนียน ครับก็เป็นการเสร็จ สิ้นขั้นตอนนะครับการตัดผมทรงนักเรียนนะครับ